ฮัลโหล อ่าสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับสถานีเมดิชัยนะครับ วันนี้จะมาเล่านิทานให้ฟังกันนะครับ พร้อมฟังยังครับ อ่า ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ นิทานชื่อว่าสองเกลอเพื่อนรักนะครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว นานมากๆแล้วแหละ มีเพื่อนรักสองคนนะครับ ชื่อว่าริดกับเจ สองคนเนี้ยเขาเป็นคู่หูที่รักกันมากเลยตั้งแต่เด็กๆ ทั้งสองในขยันทำงานทำการ คือว่าช่วยเหลือกันมาตลอดเลยครับ แต่ก็วันหนึ่งเป็นวันธรรมดานะครับ ที่ห้องใต้ดินของบ้านของริดเพื่อนคนแรกนะครับณเมืองเอดารัฐมิชิแกน ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เพื่อนรักสองคนเนี้ยเขาได้เริ่มคิดไอเดียการค้าเสรีขึ้นมาครับ ด้วยอุดมการณ์ที่สุดยอดมากเลยครับ เขาบอกว่าให้ อยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับ ได้ใช้สินค้าที่มีคุณภาพ แล้วก็ มอบโอกาสในการเป็นเจ้าของธุรกิจ ของตัวเองให้กับทุกคนบนโลกเลยครับ อ่าสองเกลอเพื่อนรักนะครับ ได้เริ่มกิจการเล็กๆขึ้น เป็นสิ่งสิ่งแรกที่เขาผลิตขึ้นมาเพื่อมอบให้กับผู้คนได้ใช้นะครับ นั่นก็คืออันเจ้านี้เลยครับชื่อว่า L O C นะครับ ซึ่งเป็น L O C เป็นน้ำยาทำความสะอาดอเนกประสงค์ซึ่งย่อยสลายได้ทางชีวภาพนะครับ และก็ปลอดภัยต่อผู้ใช้ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมมากๆเลยครับ อันนี้สามารถทำอะไรได้มั่งนะครับ มันสามารถที่จะเช็ดทำความสะอาดได้ทุกพื้นผิวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถูพื้น ถูผนัง ถูประตู หน้าต่าง โต๊ะ ตู้เตียง หรือว่าโซฟา เตาแก๊สได้หมดเลยครับ อ่านอกจากนั้นนะครับ สามารถนำไปใช้รีดผ้า นำไปล้างรถ อาบน้ำหมา หรือว่าซักผ้าล้างจานในกรณีที่ไม่มีน้ำยาล้างจานใช้เจ้านี้แทนได้หมดทุกอย่างเลยครับ อ่า เดี๋ยวไปแลกกันนะครับ ว่ามันใช้ได้จริงไหมนะครับ
สำหรับการใช้งานก็ง่ายๆนะครับ ใช้ L O C ประมาณหนึ่งฝานะครับ ใส่ลงไปในน้ำครึ่งโคมนะครับ แล้วก็ อันนี้จะใช้ราคาประมาณสามบาทนะครับ สามารถที่จะใช้ผ้าขี้ริ้วเช็ดถูได้ทุกพื้นผิวเลยครับ อ่านี่นะครับก็เป็นประสิทธิภาพของ L O C นะครับ ใช้ประมาณสองฝามูลค่าก็สักห้าบาทนะครับ สามารถที่จะดูดจับฝุ่นขึ้นมาได้เยอะมากเลยครับถ้าสุดท้ายแล้วก็ก่อนจะทิ้งก็สามารถที่จะเทราดลงไปในห้องน้ำแล้วก็ขัดห้องน้ำได้อีกด้วยนะครับ
อ่าสำหรับ วันนี้ก็ให้เห็นคร่าวๆเพียงแค่นี้นะครับ สถานีเมธิชัย ขอบคุณมากนะครับ โอกาสหน้าเชิญพบกันใหม่ในคลิปต่อไปได้เลยครับ สวัสดีครับ